สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับนุช channel นะคะ วันนี้แอดพาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านมาส่องตัวเด็ดๆที่วัดเรือล่มนะคะหรือว่าหรือวัดบ้านขยงของเรานะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปส่องตัวเด็ดๆนะคะแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะท่านผู้ชม มาส่องตัวเด็ดๆกันที่ท่อนไม้ยางเป็นงวดที่2นะคะ ท่านผู้ชม มาตามลุ้นนะคะ ว่าจะเห็นตัวเด็ดๆตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชม
ตาลูกตาเวียสมุนก็โมนเจ้าโมกันลูกตาใจจะโรงพยาบาลตั้งค่ะ
เนี่ยเนาะ
นี่ค่ะโอ้ยเนี่ยต้น
นี่บ้านយើងមកបានណា มังโมเฮ้ย เอ๊ะเมียนเหตุอิสระ
โมทนาราชมุนโมจันโชดีนะ
ทาง รอบนี้เอ้ยนะตั้งยมเฮียโมไอ้บ้านโมมือลูกตาใจหมูปิงตาละม่วงยังกับเมียนเหตุ ทำให้เราแบบ
มาถูกที่ถูกเวลา
ง่ายบ่ แต่มันเตรียมนะโมนึกถึงเตราะเงือบก็เลยมันบานโม ไงเฮียถามโมដល់9โมง ก็8โมงมันนึกถึงเตราะบองโอนท้อง
เราตาเนี่ย สี่
แล้วก็
เลย
มาขอโชคขอลาภด้วยนะคะ จากคุณพี่นะคะ คุณป้า เดินทางมาจากปราสาทใช่ไหมคะ
อำเภอปราสาท
อำเภอปราสาทนะคะ
เสียงสีสัน
ไม่ได้มานานนะคะท่านผู้ชมก็ติดโควิดนะคะ
นู่อู้
นอนอ่ะ
ได้มา 3 ตัวเลยนะ
คู่เลย
สามอัน
คะ
เต้นมันนี้
สามตัว มีตัวไหนบ้างเนาะค่ะ
โอ้โห เรียงตรงนี้เลยจ้ะ
ตัวเลขก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ
จ้ะ
นาทีเนี้ย
ห้า ตัวนี้5จ้ะ2 7 2 8 5ตัวนี้
27 28แล้วก็5ใบหนึ่งบ่
จ้ะ
ถ้าเอาสามตัวก็เอาแบบนี้เลยคุณป้าตีเอาเลยค่ะ
เอา 3 ตัว ตีเอาก็ได้
จะเอาแบบไหน
จะเอาแบบไหนคะ
สอง ไอ้นี้ 28
28จ้ะตัวนี้ จ้ะ
อันนี้5ใบเดียว
5ใบเดียวหรือว่าจะเอาแบบนี้หรือเปล่าคะนี่
เอา
จะเอาแบบนี้หรือเปล่าโอ้พอดีเลยจัดเรียงพอดีเลย
จ้ะ
528 527ถ้าสามตัวเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
จ้ะ527 528
ตัวเลขอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ
ไม่ค่อยชัดนะคะท่านผู้ชม
527 528
พยายามที่สุดทำให้
เขย่าครั้งเดียวตกมาสามไม้เลยบ่
จ้ะ
จ้ะ
พุ่งตะขยมไปเอง
จ้ะ เคยมาไหมคะ
ไม่เคยมา
อ๋อไม่เคยมา
จะโมนี่ไงโมจุมพงแม่
เนี่ยพงเนียงกี่เนโมก็โม พงกี่โมก็โมนกี้นะ
อ๋อ
เลยเนี่ยเหมือนจุดเลย
2 2 7
28
2 8 5 2 7 5
พลิกลื่นยังโยมพลิกลื่นนะ
สดตีเนี่ย285ก็สด
27
275
โอ้
เพราะว่า28กับ27ก็ตกมาแล้วก็5ก็ตกมาด้วยเนาะ
จ้ะ
ถ้าเอา3ตัวก็คือ
จ้ะ
528
5
อุ้ยเงินสมัยเก่าบ่คะ
จ้า
อ๋อได้เงินสมัยเก่าไว้ตั้งเยอะเลย
อ๋อ
5 2
นะคะ
ก็เนี่ยสะสม
อ๋อสะสมไว้แล้วก็พกมาด้วยเนาะ
อ๋อ
ที่ตรงไหนที่ก็พบ
มีเจ็บเงินในกระเป๋าเนี่ย
อ๋อติดกับกระเป๋า
อ๋อจ้ะ จะส่องให้ดูชัดๆนะคะท่านผู้ชมตัวเลขอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ
กระเป๋าให้โชคนะคะ อาเซียมซีได้แล้วแล้วก็ทีนี้ก็ไปขอกับเจ้าแม่เรือก็ได้นะคะ
ตะหกตัว
ออยให้จะไม่ออยให้มาจะคอจะ
อ๋อเจ้าแม่ให้แล้วก็ไม่ต้องขอเนาะ
อ๋อเจ้าแม่ให้แล้วก็เอาแค่นี้ใช่ไหมคะ
เอากับเซียมซีเลยเนาะ
จ้า
จ้ะเอากับเซียมซีไม่เคยมา
ยังเจ้ามือคืนกันเนี่ยง
จ้ะคุณป้ากับคุณพี่ก็ไม่เคยมานะคะได้
อืม
กับเซียมซีแล้วนะคะ
แค่โมกใบเลยเนาะเนี่ย
จ้า
เขย่าครั้งเดียวตกมาสามไม้เลย
อันนี้โม สองไว้วะ
อันนั้นตัวไหนคะ
ของคุณป้าอีกท่านหนึ่งได้
24 เหรอ
24ป่ะ
โอ้ตัวนี้ก็ 24นะคะ
24
อ๋อ24เนาะ
24นั่นยังนะดูให้
จ้า
จ้าใช่
ยายอ่ะ
จ้า 24 จ้า
ค่ะ 24
24
มี กระดาษให้อ่านอยู่นะคะ
กระดาษให้อ่าน
จ้ะ24นะคะมาด้วยกัน
24 มาด้วยกัน
มาด้วยกัน4-5คนนะคะ
อันนี้มือน้องพา
เป็นญาติพี่น้องกันหมดเลย
อ๋อมาด้วยกันครอบครัวเลยเนาะ
ลูกพี่ลูกน้องกัน
จ้ะ
ครอบครัวจ้ะ
จ้ะมาด้วยกันกับครอบครัวเลยนะคะ
ลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อ
ลูกพี่ลูกน้องอืม
ลูกพี่ลูกน้อง เห็นตัวไหนมั่งคะ
เป็นคืนอย่าง
242
เราจะ
36
ส่งให้ท่านผู้ชมนะคะได้ชมนะคะ
ที่โยมโก
นี่ นี่
เห็นตัวไหนคะ
นี่ตัวนี้หา
เห็นห้าตัวเดียวเหรอคะ
ห้าตัวเดียว
อ้าวเอายังไงล่ะเนี่ยห้าตัวเดียวนี่
50นั่นแหละ
50เนาะ
เออนี่ห้าตัวเดียวเอง
จ้ะ เห็นชัดอยู่นะคะเลขห้า
ชัดมาก
แต่ว่าเห็นห้าตัวเดียว
ห้าตัวเดียว
คุณป้ากตีให้50นะคะ เพราะว่าเห็นห้าตัวเดียว
นี่แหละหาทมหน้าไหน
เห็นห้าตัวใหญ่ป่ะจ๊ะ
จ้ะห้าตัวใหญ่
ตรงไหนเนาะคะ
นี่ตัวเลขห้านี่
ห้าตัวเดียว
ห้าตัวเดียว
ข้างมุเจ็ด ตรงนี้มันกับ1 3 5 จ้ะ
ข้างหน้าเจ็ดป่ะจ๊ะ อ๋อ
3 5หรือ 2 5กัน
ฝั่งนี้ใช่ไหมคะนี่ ฝั่งนี้เนาะ
ลูกเคยห้ามุยไปหน่อย
ยังก็ขึ้นเจ็ดข้างมุ มันก็1 2
มือมะ
อืม
5 1 5
มือทำไมอะ เออ
หนึ่งอะไรนะคะคุณป้า
ห้าตัวเดียว
ห้าตัวใหญ่ป่ะจ๊ะ
ตรง
เจ็ดอยู่ตรงไหนเนาะคะ
นี้มันกับ 1 3 5เราไปดู
ใหญ่เจ็ด
อ๋อ
เลข 3 เจ็ดข้างมุ 3 5วะ
อะไรยังเพิ่งห้ามือ
ข้างหน้าตรงไหนคะชี้ให้หน่อยค่ะ
ยายจะโอนมั้ย
จบมามันคืนเจ็ดเอง เป็นนาหาเกนู
ดูไปก็เห็นเยอะเลย
นาหาเกหากิโนตรา
เห็นห้าตัวเดียว
ห้าตรงนี้ไม่ใช่ป่ะคะตรงนี้มั้
นี่จ้ะเลยห้า
ตรงนี้ห้าห้าตรงนี้ใช่ไหมคะ
เต ยายคืนเจ็ดตราวะมัน นี่หนูนี่หนู ยังก็เจ็ด
โอ้ตรงนู้นเป็นเจ็ดใช่ไหมคะ
จ้ายังก็เจ็ดขึ้นช่วยช่วยเยอะ
อืม
ขึ้นช่วยช่วยตอนก็เม่นก็ไอ้ที่นี้
ป้าอีกคนหนึ่งเป็นเห็นเป็นห้า
เป็นห้า
ป้าอีกคนหนึ่งเห็นเป็นเจ็ดเอามารวมกันเนาะ
เป็น57
เป็น57
คืนเจ้าเมีย
เสียงเซียมซีได้ตัวไหนนะเมื่อกี้28
28 27
27 แล้วก็ห้าเนาะ
จ้ะ
คลิกย้อยเนี่ยเก็บตุเดี๋ยวนี่ปิดไอ้จันโมไปเลยโง่เนาะ
จ้ะ จ้าใช่ค่ะ
เลยโมลื่นหน้าติ หน้าติ เป็นจรันเลยนะคะ
โอ้เห็นเป็นหลายตัวป่ะจ๊ะ
สับสนแล้วจ้า
จ้ะหลายตัวเกินป่ะจ๊ะ
จ้า นี่เมียนหา28
จ้า528กับ527เนาะ เซียมซี
จ้า
แล้วก็ตรงไม้ยางก็เห็น7กับ5 5775
อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม7กับ1เป็นตัวเดียวกันนะคะ51ก็ได้ 57 ก็ได้
นี่เนียงเจ็ดเองนี่เจ็ดหรือจะหานั่นน่ะ
เจ็ดห้า
ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงไหนนะคะ
ขึ้นในโทรศัพท์ขึ้นโทรศัพท์
เห็นในโทรศัพท์ชัด
เห็นในโทรศัพท์ชัดบอกว่า75จ้ะ
อืม
นี่เลย
9มัน7ใช่ไหมนี่นุชใช่ไหม
จ้ะ นี่นะตัวนี้แหละ
อืมนั่นแหละ
อู้ตัวใหญ่มากเลย
ป้ามาดูตรงนี้หน่อยค่ะป้ามาส่องตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
จะเห็นเหมือนกันหรือเปล่า
ตรงนี้เห็นไหมคะตรงนี้เนี่ย
อืม
เจ็ดเหรอ สองบอก ไม่มีว่าเรื่องอะไรอะ
ไม่รู้อะค่ะหนูว่ามัน8มัน9มัน7หรือเปล่านะ แต่7กับ2เนี่ยมันเหมือนกันเนี่ยเนาะ
อืม
9แบบ9ไทยบอก
สี่
เก้าเก้าไปอย่างเงี้ยมีหางอ่ะ
อืม แม่ว่า504ตั้ง
นี่9อย่างนี้
คุณป้าว่า504
อืม
ไหนตรงนี้บอกค่ะ
เออถ้าไม่ดูสดดูกับที่นู่นน่ะไม่ดูในโทรศัพท์นะ
จ้ะ
ดูที่นู่นน่ะ0504แบบ จะบักที่สุดน่ะ
อ๋อแบบชัดที่สุด
อืม
อืม
มองด้วยตาเปล่าอะค่ะ
มองด้วยตาเปล่า
อ๋อจุดนี้ใช่ไหมคะจุดนี้บอก
ใช่ใช่ใช่มาข้างหน้าอีกเลยห้า
อ๋อ
มองไม่มองไม่กระพริบนะถ้ามองกระพริบมันหายถ้าจ้องมองแล้วมอง
อ๋อ นี่5ตรงนี้บอกนี่
504
อันนี้ก็5แล้วนี่ จุดนี้อ๋อจุดนี้มองเห็นไม่เหมือนกัน
504
504
ข้างหน้านี่คือห้า
อืม
ข้างหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตรงนู้นแหละเลยห้าตรงมือหนูแหละเลยห้าเออนั่นแหละหนูจับเออแล้วก็ศูนย์ตรงกลางแล้วก็สี่
จ้ะ จ้ะ 5 0 4
ใช่ใช่
อ๋อจ้ะ
อืม แล้วแต่ตาของคนเนาะ
จ้ะ
อืม
แล้วแต่ตาของคน
จ้ะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะส่งไปพร้อมกับ คุณป้าด้วยนะคะเพราะว่า หลายตาก็ มองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ
พงกี้เคยแสดงจากของ
คุณป้าเขาเห็นฝั่งนู้นค่ะ 57
อ๋อ
คุณป้าเห็นฝั่งนี้ค่ะแต่ฝั่งนี้เพิ่งจะเห็นเมื่อกี้จ้ะ
อันนี้ตรง เนาะเมื่อกี้เนาะตรงตอตรงนี้ก็เห็น
จ้ะ ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า ตอที่เป็น ใกล้โคนอะ
จ้ะ กวนเวีย <laughs> พูดไม่ถูกนะคะเรียกกวนนะคะท่านผู้ชม
ส่องให้ดูชัดๆนะคะส่องใหม่อีกรอบนะคะท่านผู้ชม
บอกมา
504นะคะท่านผู้ชม
เอ๊ะ
สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่าน โชคดีรวยๆเฮงๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะคะ